เก็บสภาพ เมื่อคืนจอดรถไว้ข้างนอกสองคัน อีกคันหนึ่งไม่ไหวเพราะว่าลมแรงเกิน ก็เลยวิ่งเข้าบ้าน ดูสภาพ มันแบบกิ่งไม้อะไรหล่น มันจะเป็นแบบกิ่งพวกเห็บเหาทั้งหลายอะนะ เต็มอยู่ ยับเยินแหละ ต้องกวาด เดี๋ยวรอให้มันแห้งนิดนึง แต่ที่เศร้า <laughs> เราจะไม่มีกล้วยกินกัน กล้วยลงไป จำได้ใช่ไหมว่า เรามีทั้งหมด นี่อะโวคาโดยังอยู่ดีอยู่ กล้วยหัก หักสองต้น เป็นต้นที่แบบ กล้วยเครือใหญ่แล้วอะ แล้วก็อีกเครือหนึ่งที่มันนอนอยู่กับน้ำอะ มันก็อยู่ของมันเฉยๆได้ เออ นั่นถือว่าเสียหายน้อยนะ คิดว่าจะไปหมดซะอีก อ่าฮะ ใบกล้วยนี่ต้องทิ้งช่วง โอ้โห แต่ว่า เป็นเครือแล้วอะ เป็นเครือ เอาไงดีไม่รู้ เดี๋ยวก่อน กล้วยโดนแค่ มะละกอได้น้ำชื่นใจเลยสิ นะ สามเครือ หนึ่งเครือที่อันนั้นที่มันนอนของมันอยู่ มันก็อยู่ของมันได้ แต่อีกสองต้นเนี่ย อันนี้เครือหนักหน่อย ลงไปเลย อันนี้มีปลี อันนี้ก็รอดพ้นแต่แบบว่ามีความเอียงมาก ก็ถือว่าเสียหายไม่เยอะแต่ว่าแบบ เก็บกวาดเยอะ